ดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ชาเกเมอร์ไฮแลนด์นะครับวันนี้จะมาเล่นมอนเตอร์คอมแบทภาค1กันอีกแล้วนะครับต่อใจพี1เลยครับหมายพีที่2เรามาเจอบอสครับเจอบอสต,ตอนแรกจะเป็นไงมาดูกันมันจะเก่งอย่างที่เขาว่ากันไหมมาดูกันครับท่านผู้ชมเอาดีเอาดีจะเก่งจริงหรือเปล่าเรามาดูกันว้าวโดนหักแขนขาไปก่อนอ่ะอย่างไรอะทีนี้ มาโอ้โหโดนลูกเตะสามทีไปโดนลูกเตะสามทีไปจอดบอกคำเดียวว่าจอดหือไม่โดนไม่ตายง่ายๆโอ้โหเละครับท่านผมขอบอกเลยฝั่งศัตรูเละคิดผิดแล้วมาเจอจอนนี่นะคิดผิดแล้วครับท่านหอ,อะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันมาละมาละ มันมาแล้วมาไงอะอืมอืมโดนไปสองทีเฮ้ยโอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชมโดนเย้าไปตายไปสิโอ้โหหัวแตกปากฉีกขางแตกหมองไม่รับเย็บอย่างนี้หมอไม่รับเย็บแน่นอนครับเพราะมันงานยากใช่ไหมท่านผู้ชมโดนลูกถีบไปสิอืมเมือ่อกี้ โดนเข่าแทงท้องไปครับถึงก็สลบเลย <really> อะไรจะขาดนั้นเฮ้ยนายมึงก้อยความมือจริงมะเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมาจริงแล้วเฮ้ย <Johnny Cage, S 1> อะไรครับท่านผู้ชมตอนนี่เค้กหยิบอันนั้นมาโอ้โห <c oughs> ว้าวเออมันต้องงี้สิ เออมันต้องโดนมาังของตัวเองหน่อยโดมาัางอนตีลาครับโดนดูครับหายช่วงนี้รันการเซนย่านยาจอห์นนี่จอห์นนี่พวกเรา Please, please. Please, please. Remain here. The chamber's properties will heal Sonia Blade in short order. Quan Chi and the others, they're gone. A search of power within the chamber overwhelmed my senses. We'll they with with Quan Chi later. Chi. we've netted a bigger prize this day. Shinnok's amulet, and within it, Old Fishface himself. Let us take the amulet to the elder gods. They cannot destroy. No can. They Shinnok can never escape. The war is not over. Quan Chi has escaped. Why are you She, can't. Can't. I can't. I can't. she called me Johnny. บอตันยี่สิบปีต่อมาเฮ้ยยี่สิบปีต่อมาเลยเหรอวะ <c oughs> โอหข้าไม่ไกลเลยนะยี่สิบปีต่อมาเนี่ยแก่เลยอ่ะจอนนี่แก่แล้วอ่ะมีคนรุ่นใหม่แล้วมั้งเนี่ยจอนนี่แก่แล้วครับท่านยี่สิบปีต่อมา nope we didn't shell monks ever send you there jen i've seen plenty of action taquita and i both stuff that blow your special forces mind at but... ease <coughs> <coughs> you're all here because you deserve to be <coughs> you're now as i'm sure you're unaware judging from the lack of gift cards today is our team's six-week anniversary Secretary Blake says he's pleased with our progress. You could spit in his hair and it's I'm glad the Shirai Ryu chose me to join. New places, new faces. As the secretary pointed out, us older folks are gonna retire someday. So it's time for your generation to step up. Shaolin Shirai Rayu SF. For your teams, <laughs> mission, you're going to the Lin Kuei Temple. We haven't heard from the Grand Master in a while, <laughs> so we need to make sure he's still on our side. That he's got our backs if things flare up again with World. You need to bring him in. But don't be surprised if Sub Zero's not willing to cooperate I thought Kotal Kahn respected the Reiko Accords. He does, but he's facing a civil war. The rebels win. วาาาะ่ะเอาเรื่องว่ะัเตอรที่สองโคเทอโคเทอรคอร์ด20 million ยี่ล้านคนยี่สิบล้าน

กำลังต่อรองราคาด้วยข้อมูลครับเนี่ยมันจะไปเคลียร์ทางให้วะเหมือนมีอะไรเกิดปัญหาอะไรข้างหน้าครับ ยัยหุ่นโรบอทเนี่ยบอกเดี๋ยวไปเคลียร์ทางให้เฮ้ยประตูขานมาแล้วเฮ้ยพวกนี้ออกไปโหอันนี้ต้องเป็นพวกฝั่งดีแน่นอนเคลียร์การพวกนี้กระบอชั้นดีครับเฮ้ยไม่ใช่นั่นหยุดเรื่องข้าร้านทั้งหมดเราต้องปกป้องมาลีนาให้ได้เมืองมารีน่าครับ ไ h ่ถือว่าไอ้ a t t e r เราจะเราจะทำพาพไม่ได้ครับท่านเร็วรีบคนออกไปการนุ้นเลยครับท่าน พวกเรามาแล้วมึงใช่พวกเราจริงป่าวะคือเลยไม่รู้เลยฝั่งไหนไปฝั่งไหนแต่อันนี้ต้องไปฝั่งร้ายแน่นอนหืมไม่ใช่พวกเราละไม่ใช่ละปริศาอย่างนี้ไม่ใช่แล้วมันสู้กันเองมั้งเนี่ยหืมข่าวบอยมาเองครับท่านเฮ้ยโออย่างไรหรอหืมเป็นตัวอะไรวะ มันเป็นตัวอะไรครับท่านผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรวะไม่รู้เลยเนี่ยมาแรกผมมองคิ้วแม่มุมเหอะขามันเหมือนกันไงแต่ดูแล้วไม่น่าใช่ไอ้น,นี่ตกใจเลยครับเ,เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยม,มันให้เอาเล่นละเอาเรื่องมันจะสู้เราโอโ้โห มาว่ะอือหือเอาง่ายๆคือมันหักหลังกันครับท่านเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาที่เอาที่อือหือเมื่อกี้ผมกดพลาดไปนิดนึงแม่งโดนแทงจริงด้วยโอ้โหต่อยเละอ่ะเขาบอกเี้ยวต่อยเละเฮียต้องกดเร็วๆครับท่านหัวแตกครับท่านหัวแตกหัวแตกกันไม่ยอมมา มีเกิดการหั่หลังกันเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาขอไอ้โรบอรตตัวโกงอยู่แล้วอือโอ้โดนบีบลุกตามันจะโคตรไรปานนี้อือเื่อเละครับท่านผมบอกเลยคำเดียวว่าเละเละอือเอาดิไปเลยออกนอกรถไปเลยครับเหมือนจะโดนอย่างเดียวเยโรบอรตฝังร้าย มเรียกมันว่าเอเลี่ยนดช่ไหมเนี่ยไ,ไนนะอเนี่ยเว่อร่อยนะคานูเคนโคนโ่เไอฉัน,นบอกแล้วไงไว้ให้ห้าสิบล้าน